วันรวมพลังซูเปอร์มาริโอของชาลี ในวันที่อากาศแจ่มใสบ้านของชาลีอบอวลไปด้วยเสียงหัวเราะ เพราะวันนี้มีสมาชิกในครอบครัวและญาติญาติมารวมตัวกันถึง ห้าสิบสี่ คน ชาลีหยิบเครื่องเกม Wii U เครื่องโปรดออกมา แล้วเปิดเกม Super Mario Bros. U เพื่อเริ่มการผจญภัยครั้งใหญ่ มาสิปะปาคิงมาเล่นด้วยกัน ชาลีตะโกนเรียกปะปาคิง เดินมายิ้มกว้าง แล้วหยิบจอยเกมอีกอันขึ้นมา ทั้งคู่ช่วยกันเลือกตัวละครมาริโอ และลุยจิ เตรียมตัวออกวิ่งไปในอาณาจักรเห็ดที่เต็มไปด้วยสีสัน อากงและอาม่านั่งอยู่ข้างหลัง คอยส่งเสียงเชียร์อย่างสนุกสนาน กระโดดเลย ชาลี ระวังเต่าตัวนั้นนะ อากง หัวเราะเสียงดังขณะที่อาม่าปรบมือตามจังหวะดนตรีในเกมที่แสนร่าเริง ชาลีควบคุมตัวละครให้กินเห็ดวิเศษจนตัวใหญ่ขึ้น แล้วเขาก็เก็บชุดกระรอกบินได้มา ดูนี่สิครับ ทุกคนผมบินได้แล้ว ชาลีกระโดดตัวลอยในชีวิตจริงตามตัวละครในจอ พร้อมกับบังคับจอยเกมให้ร่อนไปในอากาศ ให้เพ่ยเพ่ยช่วยด้วยคนนะ เพ่ยเพ่ยหยิบจอยแพทขึ้นมาใช้โหมดช่วยเหลือ เธอช่วยสร้างบล็อกสีรุ้งกลางอากาศ เพื่อให้ชาลีและป๊าป๊าคิง กระโดดข้ามเหวที่น่ากลัวไปได้อย่างปลอดภัย การผจญภัยเริ่มเข้มข้นขึ้นเมื่อพวกเขาต้องผ่านด่านปราสาทลาวา แม่ชาลีเดินเข้ามาพร้อมกับถาดขนมและน้ำหวาน พักกินขนมเติมพลังกันก่อนนะ จ๊ะ เด็กๆ แม่ชาลีบอกด้วยรอยยิ้มอบอุ่น เมื่อถึงด่านบอสที่ยากลำบาก พี่โฟกัสและน้องพีพีก็อาสาเข้ามาช่วยเสริมทัพ ทั้งคู่หยิบรีโมทเกมขึ้นมาคนละอัน แล้วร่วมแรงร่วมใจกัน กดปุ่มรัวๆ เพื่อช่วยกันปราบมังกรคุปป้าตัวร้าย แม้แต่เหล่ากงและแม่ขวัญก็ยังอดใจไม่ไหว ต้องเดินมาหยุดดูที่หน้าจอทีวี สมัยก่อนไม่มีเกมสวยๆแบบนี้เลยนะ เหล่ากงพูดพลางปรับแว่นกันแดดของเขาด้วยความทึ่งในภาพกราฟิกที่สดใส ในที่สุด ชาลีและปะปะคิงก็กระโดดขึ้นไปเกาะบนยอดเสาธงได้สำเร็จ ชัยโย เราชนะแล้ว ทั้งคู่กระโดดกอดกันด้วยความดีใจ ท่ามกลางเสียงปรบมือของญาติพี่น้องทุกคนที่ล้อมรอบ เมื่ออาทิตย์ตกดินสมาชิกทั้ง ห้าสิบสี่ คนแยก ย้ายกันพักผ่อนชาลีนอนยิ้มอยู่บนพรม เขารู้แล้วว่าความสนุกของเกมไม่ใช่แค่การชนะ แต่คือการได้ใช้เวลาแห่งความสุขร่วมกับคนที่เขารักทุกคนในครอบครัว